สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านค่ะ วันนี้นะคะมีบริการดีๆ จากทางเว็บไซต์ KMPTH นะคะ จะมาแนะนำกันในการเพิ่มการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดของ Facebook นะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ อยากเพิ่มยอดไลค์นะคะ อยากเปิดการมองเห็น ก็ดูวิธีการนี้แล้วนะคะ คลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอเข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยนะคะ
คลิกลิงก์กันมาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMMPTH นะคะ ก็หน้านี้นะคะจะเป็นหน้าหลักนะคะ เพื่อนๆท่านใดค่ะ ไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ ก็กดตรงนี้กันไปได้เลยค่ะ ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ และสมัครเข้าใช้งานกันได้เลยค่ะ หรือเชื่อมต่อจากอีเมลง่ายๆได้ตรงนี้เลยค่ะ สมัครเข้าใช้งานกันแล้วนะคะ สามารถย้อนกลับค่ะ และเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย สามารถเลือกกันไปได้เลยนะคะ
คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ กดไปที่ Facebook กันก่อนนะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ ในส่วนด้านล่างยอดการเข้าชม บริการเพิ่มเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดนะคะ มีถึง 5 หมวดหมู่ด้วยกันค่ะ ขอเลือกเป็น S3 ตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการด้านในนะคะ ก็เลือกเป็นนาทีกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ขอเลือกเป็น 10 30 นาทีนะคะ ตัวด้านบนสุดนะคะ 4999 นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้นะคะ เลือกวิดีโอไลฟ์สดที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้แล้วกันค่ะ ยอดเติมตรงนี้นะคะอยู่ที่ 2 นะคะ คัดลอกลิงก์แล้วนำไปวางกันได้เลยนะคะ มาวางกันตรงนี้แล้ว มาใส่ปริมาณกันได้เลยค่ะ ในปริมาณตรงนี้ใส่กันไปสัก 20 นะคะ เรทราคาอยู่ที่ 3 บาทเท่านั้นนะคะ กดสั่งซื้อได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ สถานะตอนนี้นะคะ ได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ นั่งรอยอดขึ้นกันสักพักเดียวนะคะ ย้อนกลับไปดูแถบนี้กันก่อนเลย แถบหน้าประวัติการสั่งซื้อ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลข ออเดอร์นะคะ ในการสั่งซื้อนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวลิงก์และปริมาณการสั่งซื้อเรทราคาก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ รอสถานะตอนนี้นะคะ รอการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ
ในแถบรับของขวัญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริการทดลองใช้งานฟรีของทาง TikTok นะคะ ก็มีทั้งเพิ่มไลค์เพิ่มยอดวิวและเพิ่มการติดตามนะคะ ก็สามารถทดลองใช้งานได้ฟรีๆกันตรงนี้เลยค่ะ ส่วนลดสมาชิกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ ได้ยอดเงินตาม นี้นะคะ ก็สามารถส่ง ID นะคะ ให้แอดมินอนุมัติยอด ส่วนลดได้ทันทีเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรง โทษทีนะคะ ก็จะไปดูซีรีส์จีนนะคะ ในหมวดซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ เติมเงินมาครบ500 บาทขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับซีรีส์จีนดูฟรีๆเป็นพันๆเรื่องเลยนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึง 6 ช่องทางกันเลย ช่องทางแรกเลยค่ะ จะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารค่ะ ตัวชิวพีตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะอังเปา Wallet นะคะนำลิงก์มาวางเงินเข้าทันทีค่ะ มีคริปโตด้วยนะคะ และมี True Money Wallet และตัวใหม่เลยก็จะเป็น Binance ตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆเราก็จะได้รับโบนัสถึง 5%ด้วยกันค่ะ แถบการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมาค่ะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยนะคะ
ในตอนนี้นะคะ ยอดการเข้าชมสตรีมสดไลฟ์สดได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้รวดเร็วมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ KBPTK กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาถูกมากๆเลย ด้านในนะคะยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการให้เลือกเลยค่ะ ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลย